ปกติเนี่ย คนที่มาทำศัลยกรรมนี่ก็ต้องเรียกว่าคนไข้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่างั้นเราเรียกว่าคนไข้
ครับผม
ส่วนใหญ่คนไข้เนี่ยนิยมมาให้ทำศัลยกรรมส่วนไหนมากที่สุดครับอาจารย์ครับ
ถ้ามากที่สุดนะครับของเมืองไทยเรานะครับ หรือเอเชียเองก็ตามจะเป็นศัลยกรรมจมูก เพราะว่าเป็นจุดที่อยู่ศูนย์กลางใบหน้า ถ้าทำจมูกแล้วจะมีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วก็คนเอเชียเองเนี่ยจะมีจมูกที่ค่อนข้างจะเตี้ยกว่าทางฝรั่งทางยุโรปครับ
ใช้คำว่าจมูกเตี้ย
ครับ ถ้าจะใช้คำก็ไม่โด่ง
<laughs> ดั้งแมปฮะส่วนไหนจะดั้งแมปว่าอย่างนั้น
ฮะฮะใช่ใช้คำว่าใช้คำว่าแมปก็จะโอเคกว่า
อ๋อคือจมูกเนี่ยนิยมมาทำที่สุดเลย
อ่าฮะ ใช่ครับ จมูกที่สุด อย่างอื่นก็บนใบหน้าทั้งหมด
สา สาเหตุก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเรียกว่า
ครับ
ลักษณะของมนุษย์ในแถบเอเชีย
ใช่ครับ
จะจะดั้งแมปกันว่าอย่างนั้น
ดูความต้องการคนไข้ก่อนว่าเขาชอบยังไง
ฮะ
ชอบทรงยังไงนะฮะ ซึ่งถ้าเป็นแนวของผมเนี่ย
ฮะ
อยากจะให้เอารูป รูปแนวทางที่ชอบมาคุย ต้องย้ำว่าเป็นแนวทางที่ชอบว่าชอบแบบนั้น
อ๋อ
นะฮะ แต่ แต่ไม่ใช่ว่าทำออกมาแล้วจะเหมือนในภาพ เพราะมันไม่มีทางเหมือนอยู่แล้ว
อารมณ์เหมือนเหมือนเหมือนสร้างบ้านถ้ามีแบบตัดเสื้อถ้ามี reference มีแบบมาให้ดูก่อนจะง่ายขึ้นเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องใช่ครับ มันจะเป็นคอนเซปต์ของคนนั้นๆว่าชอบสไตล์ประมาณอย่างนี้นะฮะ แต่เราก็จะย้ำเขาเลยว่ามันไม่เหมือน แต่ว่า อ่า เราจะต้องดูความชอบเขาก่อนนะฮะ
อ๋ออาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าเกิดจะมีแบบว่าหน้าแบบว่าไทยเดิมมากแล้วเอารูปแบรดพิตต์มาเนี่ยคงต้องอธิบายกันยาว
ใช่ครับ ใช่ครับ นั่นก็คือโยงมาเป็นเรื่องข้อที่สอง นอกจากความต้องการแล้ว
ครับ
ต้องดูโครงสร้างใบหน้าด้วย
ฮะ
นะฮะ เพราะทุกคนจะมีโครงสร้างใบหน้าที่แตกต่างกัน
ฮะ
นะครับ ว่าโครงสร้างใบหน้ายังไงจะเหมาะ สมมติสิ่งที่เขาต้องการ อ่า พอปรับมาแล้วมันไม่เข้ากับหน้า
ครับ
ก็ต้องอธิบายเขาว่าอย่างเงี้ยมันจะไม่เข้า และ factor สุดท้ายที่ดูก็คือเรื่องของเนื้อเยื่อเดิมว่า
อ๋อ
อ่า เขาพร้อมที่จะทำไหม เช่น อ่า บางคนจมูกเขาสั้นมาก เขาอยากทำจมูกยาวๆ แล้วก็บอกมันไม่ได้ เพราะว่าเนื้อเขามีแค่นั้น ฝืนมากมีความเสี่ยงมีอันตรายเกิดขึ้น
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าสิ่งที่เป็นกับสิ่งที่อยากเป็นเนี่ยต้องหาตรงกลางในทางการแพทย์
ครับ ใช่ครับ ใช่ ต้องดูโครงสร้างด้วย ดู อ่า เนื้อด้วยว่าสามารถจะปรับเปลี่ยนได้ไหม
นี่แสดงว่าก็คนไข้ก็ ก็ ผมจะใช้ว่าอะไรอ่ะก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าสุดท้ายท้ายสุดมันจะออกมาเป็นยังไง
ใช่ ถ้าคุณเอกอยากจะปรับตาให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะต้องมีการโทษนะครับ เก็บหนังตาส่วนเกินตรงหางตานิดหนึ่ง
ครับ
นะครับ โดยหนังตาของคุณเอกจะมีเกินตรงหางตาทั้งสองข้างนะฮะ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีไขมันเป็นองค์ประกอบอยู่ข้างในที่มันออกมานะครับ แล้วก็จะตัดไขมันออก เอาหนังเกินออก แล้วก็เย็บชั้นให้มันชัดขึ้น แล้วก็คล้ายๆ
ครับ
อ่า ยกหางตาขึ้นนิดๆ อันนี้อาจจะพอทำได้
ครับ
ครับ อันนี้ อันนี้เป็นเริ่มต้นด้วยตา
อ่า จมูกเห็นไหมผมไม่ได้หวังอะไรเกินกว่าความเป็นจริงแล้วก็อาจจะโด่งออกมานิดนึงครับ
ครับ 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 โด่งขึ้นเป็นธรรมชาติ
ครับ
อ่า ก็ถ้า ถ้ามองด้านข้างเวลาเรามองเนี่ย เราต้องมองทั้งโครงสร้างใบหน้า แล้วก็ต้องมองทุกโปรไฟล์ทุกด้านข้าง ถ้ามองด้านข้างปุ๊บ ก็จะรู้สึกว่า อ่า คุณเอ็กซ์มีหน้าผากที่สูงนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ตรงส่วนของ
อาจารย์ปลอบใจผมผมรู้
<chuckles>
จะไม่บอกว่าผมดั้งเตี้ยแต่บอกว่าหน้าผากผมสูงผมได้ยินมามากไอ้คำพวกนี้
ฮะ ไม่ครับ อ๋อ <laughs> ครับก็คือเราก็ต้องปรับโทษนะฮะดึงตรงในส่วนของสันจมูกให้มันโด่งขึ้นมารับกันมากขึ้นโดยโดยรวมก็คือโปรไฟล์ของปากเองก็ยื่นออกมาเยอะดังนั้นจมูกก็น่าที่จะขยับมานิดนึง
ครับ ปากจานไม่อ้อมค้อมเลยนะครับจานไม่บอกว่าคางผมเตี้ยเลยเลยบอกปากมึงยื่นออกมาเลยครับ
ครับผม <laughs> ครับผมก็คือเติมออกมาให้ให้มันออกมารับกันมากขึ้นนะฮะก็จะทำให้อ่าจุดศูนย์กลางใบหน้าเนี่ยมันดูมีมิติมากขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้นั้นก็ต้องดูด้วยว่าเนื้อสามารถยืดได้หรือเปล่าโด่งแค่ไหน
ครับ ครับแล้วคางคางผมอะฮะถ้าเกิดแบบ
นะครับ อ่าคางจริงๆเนี่ยอ่าหลายๆคนเหมือนเหมือนผมเองก็ตามนะฮะที่ที่มีปัญหาเรื่องคางดูสั้นๆเราจะพยายามไว้เคราคุณเอ็กเหมือนเหมือนผมหรือเปล่าไม่ทราบคือพอไว้เคราปุ๊บเนี่ยมันจะดูเหมือนกับว่าหน้าดูยาวขึ้นนิดนึง
ครับ
อ่าถ้าถ้าจะเติมนะฮะอ่าเราดูอ่าโปรไฟล์ของหน้าทั้งสามส่วนก็คือตั้งแต่หน้าผากถึงคิ้วสันส่วนกลางจมูกแล้วก็คางต้องได้สัดส่วนหนึ่งในสาม หนึ่งในสาม หนึ่งในสามที่เท่ากัน
อ๋อ
อันนี้เป็นภาพสมัยมห้านะคะมสี่มห้า
มห้า โอ้หน้าหมวยเป็นบ้าเลย
ใช่
ไหนดูอีกทีสิ หน้าไม่สวยนะคะว้ายหน้าตาน่ากลัวปากหนามาก
ค่ะ
อันนี้ไปทำอะไรมาคะ
อันนี้ยังยังไม่ได้ทำค่ะ แต่ว่ามีจริตมากขึ้นนะคะ ภาพต่อมาคือมี
ไหน
มีจริตมากขึ้นก็เลยแบบเอ่อเริ่มทำผงทำผมเอาผมมาปิดหน้า เพราะว่าหน้าบานใช่ค่ะอ่ะเดี๋ยวคือจริงๆแล้วเนี่ยยะทำศัลยกรรมมาหลายรอบ
เพื่อให้หน้ามันเล็กลง เหรอคะ
ก็คือรอบแรกจะเป็นปี สองพันเจ็ด
ประธานโทษค่ะถามตรงๆหมอที่ทำศัลยกรรมก็คือคนปัจจุบันคนนี้คนเดียวเหรอทำมาตลอด
ไม่ค่ะ จะมีครั้งแรกที่ทำจมูกทำกับสถาบันเสริมความงามชื่อดัง
แล้วสวยไหม
ใน ออกมาสวยสวยแต่ว่าเป็นธรรมชาติเกินไป
รอบรอบจมูกที่ทำครั้งแรกไม่สนค่ะโอเคค่ะเอาอันนี้เลยค่ะ
โอเคค่ะ แล้วมีจมูกครั้งที่สองด้วย จมูกครั้งที่สองเสร็จปึ้งแล้วก็ทำหน้าอก
ประธานโทษนะคะดั้งนี้ทำกี่ที
สามค่ะ
โอ้ เดินเข้าไปผ่าถึงสามหนนะคะกว่าจะได้ดั้งอันนี้มาหมดไปกี่บาทคะ
เอ่อจริงๆหมดไปแค่ เก้าพัน เพราะว่าที่เหลือฟรีหมด
ตกลงก็โละจากหน้านี้อ่ะทำยังไงคะ
ทำอย่างนี้ค่ะ นี่
โอ้ยแม่เจ้า
อันนี้เป็นภาพทันทีหลังผ่าตัดนะคะ
หน้าเหมือนศพเลยอ่ะ
ใกล้เคียงกันไหม
ใกล้เคียงกัน หญิงแย้
หนู หนูล้อเล่น
ตายแล้วฉันว่ารายการนี้คงจะคุยกันไม่จบซะละมั้งคะ
ไม่ได้
กล้าเทียบหน้าผ่าตัดมาใกล้เคียงกับหน้าเทียนตอนปกติ
ไม่ใช่หนูหมายถึงว่าตอนที่หายดีแล้วใกล้จะใกล้เคียงกัน
เธอพูดเร็วกว่านี้หน่อยสิคะอ่ะต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นวันแรกนะคะ แล้วก็นี่เป็นวันที่สองค่ะ วันที่สองก็ยังมีอาการช้ำบวมอยู่บ้าง แต่ว่าก็คือมีตานะคะทำตาสองชั้น แล้วก็เสริมจมูกใช้กระดูกอ่อนหลังหู ซึ่งกระดูกอ่อนหลังหูเนี่ยก็จะมีแผลผ่าตัดแบบนี้อะค่ะ อันนี้เดี๋ยวบอกก่อนเลยนะคะว่ารายการไม่ได้ไม่ได้รับสปอนเซอร์ใดๆจากแฟนแย้นะคะ <laughs> เดี๋ยวจะเข้าใจผิด
ฉันก็จะไม่เอ่ยชื่อแฟนเธอ
โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ
โอเคนี่เอากระดูกจากหลังหูมา
ใช่มาต่อที่ปลายจมูกเพื่อให้ปลายจมูกดูกลมมนแล้วก็ไม่บาง
มาต่อที่ปลายจมูก
ใครจะกล้าคิดว่าอดีตนักร้องนักมวยนามว่าน้ำหวานน้อยศักดิ์บุญมาที่เคยขายคอนเซปต์ใส่ซื่อจากจังหวัดลำปางเจ้าของเพลงจ้างมันเตอะในวัยขบเพาะพอโตขึ้นจะสวยขึ้นผิดหูผิดตาจนไม่เหลือคราบกระแตโฟร์ทีนเมื่อสิบปีก่อนยิ่งผลงานเพลงล่าสุดที่เพิ่งจะปล่อยแค่ teaser ออกมาก็ยังเห็นวิวัฒนาการว่าสวยฉ่ำขนาดไหนโดยสาวกระแตหรือชื่อจริงนิพาพรแปงอ้วนในวัย ยี่สิบหก ปีเคยเปิดเผยว่าตั้งแต่หัวจรดเท้าผ่านมีดหมอมาก็แค่สันจมูกสนนราคา สามแสน บาทหน่อๆแต่ที่เห็นว่าผิวขาวผ่องเป็นยองใหญ่ไม่เหลือเขาเจ้าของเพลงไม่ได้ตั้งใจดำคนนี้เขาเผยเคล็ดไม่ลับว่าแค่ขัดขัดถูๆหาครีมบำรุงบ้างก็เท่านั้นแต่ถ้าอยากจะหน้าเล็กเอวคอดก็ต้องขยันออกกำลังกายเคลื่อนย้ายสะโพกกันบ่อยๆนะคะ อันดับที่ห้าแย้นนทพร
ห้าครั้งค่ะ ห้าครั้งไม่รวมไม่รวมฉีดโบท็อกซ์นะคะ ถ้าฉีดโบท็อกซ์ก็เกือบสิบแล้ว <laughs> ฉีดให้หน้าเรียวอะค่ะ
อันดับที่ห้าเป็นพริตตี้เงินล้านค่าตัวสูงที่สุดติดหนึ่งในสามของเมืองไทยแย้นนทพรที่พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าศัลยกรรมพลิกชีวิตเพราะผ่านมีดหมอแบบเจาะเน้นๆมาถึงห้าครั้งทั้งหน้าอกตาจมูกลักยิ้มแม้กระทั่งริมฝีปากนางก็เนรมิตมาใหม่จดแทบไม่เหลือเขาเดิมแถมเงินลงทุนก็ไม่ใช่น้อยๆนับนิ้วไปมาก็หลักแสนปลายๆโน่นเลยทีเดียวดังนั้นการเป็นพริตตี้คิวทองของสาวสวยด้วยแพทย์คนนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงกอบโกยถอนทุนก็ว่าได้เพราะไม่ใช่แค่เงินทองไหลมาเทมายังได้คุณหมอศัลยกรรมมาเป็นหวานใจอีกต่างหากค่ะ อันดับที่สี่เนยโชติกา นาทีนี้ไม่มีใครจะครองบัลลังก์นางร้ายขายดีเท่าเธอคนนี้ไปได้ค่ะสำหรับเนยโชติกาที่ต้องยอมรับว่าปีนี้เป็นปีทองงานชุกที่สุดของเธอไม่ใช่แค่บทหม่อมหลวงมารตีในซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพเท่านั้นแต่ผลงานทั้งหมดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยังมีถึง หก เรื่องนี่ไม่นับรวมงานอีเวนต์และเดินสายโชว์ตัวเพราะยี่ห้อเด็กพี่เอสุภาชัยไม่มีทางเงียบหายไม่รับงานอย่างแน่นอนซึ่งนักแสดงสาวจากวิกสามวัย ยี่สิบเก้า ปีคนนี้เข้าวงการจากบทบาทนางเอกแสนเรียบร้อยแต่ในเมื่อไม่เปรี้ยงปร้างก็ต้องสลัดคราบมาเล่นบทร้ายจนขายดีส่วนหน้าสวยๆของสาวเนยนั้นไซเจ้าตัวยอมรับว่าเพียงแค่ค่าดัดฟันตามคำสั่งของพี่เอกับตกแต่งจมูกที่โด่งอยู่แล้วให้เข้าที่นิดหน่อยก็สวยเสร็จแต่หน้าอกหน้าใจคับซีนี่ของแท้แม่ให้มาโดยกำเนิดค่ะ อันดับที่สาม โอปอปนิสรา ยังจำภาพนางจิ๋มดำหนึ่งในคนใช้จากภาพยนตร์เรื่องแจ๋วเมื่อ เก้า ปีก่อนกันได้อยู่หรือเปล่าคะ และคนที่รับบทบาทนี้ก็ไม่ใช่ใครแต่เป็นพิธีกรและดีเจมากฝีมืออย่างโอปอปนิสรา ที่ตอนนี้แทบจะจำเขาเดิมไม่ได้ เพราะทั้งผอมลง จมูกโด่งขึ้น แถมแต่งองค์ทรงเครื่องรวมไปถึงการแต่งหน้าทาปากก็ได้เนรมิตให้สาวโอปอนั้นเป็นสาวสวยสุดเฉี่ยวและเปรี้ยวมีสไตล์ของตนเองแบบชัดเจนจนเป็นเอกลักษณ์ของเธอไปซะแล้ว แต่ถึงแม้จะผ่านมีดหมอจนจมูกดูสันเป็นคมแต่สาวโอปอก็ขอ say goodbye ที่จะพึ่งมีดหมอกับส่วนอื่นๆ แถมเปิดเผยกับทีมข่าวซูเปอร์บันเทิงด้วยว่าถ้าหากย้อนเวลากลับไปได้ก็คงจะไม่ทำค่ะ
ปอเริ่มทำจมูกตั้งแต่ตอนเล่นเรื่องแจ๋วเสร็จ นอกนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรเลย มันคือการค่อยๆลงตัวไปทีละนิดกับประมาณเกือบสิบปีในวงการ มันก็ปรับมาเรื่อยๆอะค่ะ
ตอนนั้นค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่
หูจำไม่ได้แล้วหลายปีแล้ว แต่ถ้าย้อนเวลาไปได้ปอจะไม่ทำจมูก ไม่ใช่ทำแล้วไม่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนั้นปอทำอะเพื่อนปอไปทำแล้วบอกว่ามันดี ปอก็เลยไปทำไม่ได้ศึกษาไม่รู้มาก่อนว่าหมอเป็นใครอะไรยังไง แล้วเพื่อนปอเบี้ยว แล้วปอไม่เบี้ยว แล้วตอนนั้นปอกลัวมากว่าอ่ะแล้วถ้าแกไม่เบี้ยวแล้วฉันเบี้ยวเหรออะไรอย่างเงี้ยดังนั้น ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ทำแล้วตอนเนี้ยถ้าบอกบอกทุกคนได้ก็ทำไม่ผิดไม่ใช่เรื่องผิดเลย ชีวิตคุณอยากทำอะไรทำใครจะขึ้นภาพ before after อะไรคุณยังไง ให้ภูมิใจว่ามันคือตัวคุณ มันคือการตัดสินใจของคุณ
ผมรับได้ ผ่านครับ
อันดับที่สอง ก้อยรัชวิน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่ถือว่าเป๊ะเวอร์ แถมยังถูกนำชาวเน็ตนำภาพ before กับ after มาเปรียบเทียบหน้าเก่าหน้าใหม่แบบจะๆ แต่คำครหาว่าเป็นดาราหนังหน้าใหม่สาวก้อยรัชวิน หวานใจร็อกสุดเสิร์ตตูนบอดี้สแลมก็บ่ยัน เพราะเธอยืนยันว่าทำมาตั้งแต่สมัยวัยละอ่อน อย่างนุ่งชุดนิสิตอยู่ในรั้วจามจุรีเพื่อเสริมดวงปรับโงเ่เฮง หาได้ทำเพราะต้องการเข้าวงการแต่อย่างใด ส่วนใครๆที่จ้องจับผิดว่าดวงตากลมโตต่างจากตอนสาวที่ดูเป็นอาหมวยตาชั้นเดียว ประเด็นนี้สาวก้อยเธอปฏิเสธ โดยชี้แจงว่าของแบบนี้เทคนิคแต่งหน้าสามารถช่วยได้ แต่จะด้วยเหตุผลกลใดงานนี้ต้องขอบอกว่าการทำจมูกของสาวก้อย เพื่อเสริมโงเ่เฮงนั้นประสบความสำเร็จ ถูกโฉลกซะไม่มี ก็สามารถแจ้งเกิดเธอในวงการแถมมาด้วยผลงานอีกมากมาย ทั้งจอแก้วจอเงินโฆษณาและดีเจ ยันงานพิธีกรรับทรัพย์อือซ่าไม่แพ้ดาราหน้าไหนเลยทีเดียวค่ะ อันดับที่หนึ่ง หญิงรัฐา ดราม่าน้ำตาแตกขนาดนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าศัลยกรรมพลิกชีวิตให้กับนักแสดงสาวหญิงรัฐาคนนี้ขนาดไหนค่ะ เพราะตั้งแต่ที่เธอยอมลงทุนงัดดั้งอัพโฉมขึ้นมาใหม่ ใส่เหล็กดัดฟันเป็นผลให้รูปหน้าเปลี่ยน ก็ต้องบอกว่าเป็นดาราสาวที่สวยขึ้นผิดหูผิดตา แถมพางานเข้าแบบมารุมมาตุ้มทั้งงานหนังและละคร ทำให้ช่วงสองปีหลังมานี้เป็นปีทองฝังเพชรของเธอคนนี้เลยก็ว่าได้ แถมผลงานล่าสุดยังได้โกอินเตอร์เป็นหนึ่งในนักแสดงหลักของภาพยนตร์ Only God Forgives ประกบกับนักแสดงชาวฮอลลีวูดอีกด้วย เลยทำให้เธอกลายเป็นนักแสดงสาวที่ยอมรับว่าผ่านมีดหมอที่ประสบความสำเร็จ ทั้งสวยสมใจและงานหลั่งไหลไม่ขาดสายครองแชมป์อันดับหนึ่งไปเลยทีเดียวค่ะ จริงอยู่ที่เขาว่ากันว่าทำบุญสวยชาติหน้าแต่ทำหน้าน่ะสวยชาตินี้ แต่อย่าลืมนะคะว่าที่ทำมาแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็มีให้เห็นกันหลายกรณี แถมบางทีสวยแต่นิสัยไม่ดีผลงานก็ไม่มีให้เห็น ต่อให้ต้องเฉาะอีกสักกี่หมอก็คงไม่มีประโยชน์ว่าไหมล่ะคะคุณผู้ชม